มันคงจะช่วยกันมั้งครับ <laughs> เออ
เออ คือตอนนี้ชัดเจนใช้คำว่าแฟนเรียบร้อยแล้วกับน้องโบเนาะ
ครับเขาก็ชัดเจนครับชัดเจนครับ
อื ม
มันเปลี่ยนไปไหมคะพอมันมีคำนี้มาแบบจำกัดความขึ้นแล้วอะไรเงี้ยมันทำให้แบบเรารู้สึกว่ามันยังไงไหม
หวานขึ้นไหม
โอ้ไม่ส่วนตัวก็ยังปกติเหมือนเดิมครับผมก็อย่างที่บอกตั้งแต่แรกว่าเราไม่ได้แบบไปโฟกัสที่คำว่าอะไรอะไรแบบนี้ครับแต่ว่า
อืม อืม
ในเมื่อถ้ามันแบบ ชัดเจนอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบค่อนข้างแบบให้มันตรงๆอะไร
เออหวานขึ้น
ปกติเลยครับปกติเลยครับไม่ได้หวาน
หวานปกติ
หวานปกติ
ขึ้นเลยครับ อ่า
อืม
หวานสม่ำเสมอ
ตอนที่เราบอกกับน้องเขาว่าจะขอใช้สถานะแฟนเราบอกน้องเขาว่าอะไรยังไงพี่มิกว่าขอตรงๆเลยไหมหรือยังไงครับ
<laughs> โอ้ยเขิน <laughs> มันก็มีบ้างนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่า
อืม
เออเราก็อาจจะไม่ได้แบบตรงอะไรขนาดนั้นครับผมก็มีแบบ มีขออนุญาตนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
ขออนุญาต
เขา say yes เลยไหมแบบว่าได้เลยพี่มิกได้เลยอะไรอย่างงี้รออยู่
เออก็ ได้เลย
<laughs>
เขาก็ไม่ขนาดนั้นเขาก็เขินเขาก็มีเขินอะไรเงี้ยใช่เราสัมผัสได้แหละ
อืม
moment นี้คือการขอต่อหน้าเลยใช่ไหมครับพี่มิกหรือว่าเป็นแบบส่งข้อความขอเป็นแฟน
เออ เออ
เพราะว่าผมว่าเรื่องแบบนี้มันต้องเจอกัน
เอ
อ
นะครับ
ื
ต้องเจอ
ม
อ
กันใช่
แล้วเราก็เกริ่นขึ้นมาอย่างเงี้ยเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ว่าขอเลยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
เออ เฮ้ย เออ
<laughs> feel แอบคล้ายขอแต่งงานอย่างนี้เหรอครับอย่างไง
อุ้ย
<laughs> ไม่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 ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
ไม่ใช่
เออ
เออเขา
คือโบเมลดาเขินเป็นด้วยเหรอ
เออ
เขิน
เออ
เออ
เชื่อผมว่าเขินแต่ว่าชอบเอาความฮาเข้ามากลบอะไรเงี้ย
อืม เออ
อื ม
moment เขินเขาเป็นยังไงบ้างคะน่ารักไหมครับ moment นั้น
อาการตอนนั้นเออ
เขาก็มี stun ไปนิดหน่อย
เออ
มี stun ไปนิดหน่อย
เออ
มีทุก
เออ
อืม
ไม่น่าใช่แนวนั้น
เออ
<laughs> ไม่ได้ทุบตีเขาแต่เราก็สัมผัสได้แหละว่า
จริงๆ
เออ
เออ
อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจคิดว่าเออคุยดีกว่าขอดีกว่าว่าแบบเออเปลี่ยนสถานะเป็นแฟน
เออ
เป็นแฟนกัน
นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันถึงจุดไหน
เออก็ ผมว่ามันด้วยระยะเวลาหรือด้วยอะไรมันก็ต้องมีอะไรแบบนี้บ้างนะครับผมใช่ครับสำหรับการคุยกันอะไร
อืม ครับ
เราเตรียม moment นี้มานานแค่ไหนครับพี่มีกับการวางแผนที่จะขอเขาแบบเป็นแฟนแบบจริงจัง
โอ้ไม่ได้เตรียมอะไรขนาดนั้นเลยนะ
อืม
เออ
<laughs> ปกติครับปกติครับ
เออคือว่ามันถึงเวลาแล้วอย่างเงี้ยเหรอพี่มิก
ถึงเวลา
ไม่ครับมันผมว่ามันก็ค่อยๆไปเรื่อยๆ
อืม
ค่อยๆคุยไปเรื่อยๆอะไรนะครับ
มั่นใจแล้ว
กี่ปีระยะเวลาที่คุยที่สื่อสารดูใจกัน
กี่ปีแล้วกับการที่ดูใจ
โอ้ไม่ก็ไม่ได้นับอะไรขนาดนั้น
อืม สาม
ไม่ครับไม่
ไม่ถึง
ไม่ได้ list วันครบรอบไว้ในปฏิทินเหรออย่างเงี้ยเผื่อแบบมีฉลองฉลองอย่างเงี้ย
เออว่าแบบ หรือเรามี memory ในหัวคิดไว้แล้ว
ก็
เตือนไว้แล้ว
งงงเหมือนกันครับอย่างที่น้องเคยบอก
เออ
<laughs> ใช่มันไม่ได้มีแบบ fix วันไม่ได้อะไรแล้วแบบเราก็คุยกันไปเรื่อยๆปรึกษากันไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้
อืม
เหมือนพอเราตกลงเหมือนมันก็ขึ้นไปอีก
อืม
step หนึ่งแล้วความมั่นใจมันมากขึ้นไหมคะ ความมั่นอะไร
อ๋ออ๋อก็ ผมว่ามันก็ไม่ได้มากำหนด มากำหนดแบบความมั่นคงอะไรขนาดนั้นนะครับผมว่า
อืม
มันก็เป็น moment ที่แบบน่ารักน่ารักไปที่แบบเวลาเราคุยกันแล้วมันก็ดีกับ ใช่อะไรเงี้ยครับ
อืม
อย่างพี่มิกต้องดูแลเอาใจใส่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมไหมกับการที่ก่อนหน้านี้เราเป็นคนคุยตอนนี้ก็คือเราเป็นแฟนเต็มตัวแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ เราก็ปกตินะครับ
สม่ำเสมออยู่แล้วเนาะ
อืม
<laughs> เราก็ให้กำลังใจกันปกติครับ
ช่วงนี้ได้เจอกันบ่อย
ช่วงนี้เจอน้อยมากครับ
โอ้
ใช่แล้วช่วงนี้จากสตูผมก็ยังถ่ายทำไม่เสร็จ
อืม
เออ
เลยต้องถ่ายไปออนไปด้วยครับไม่ได้เจอเลย
อืม เออ
แล้วมันทดแทนมันเติมความหวานกันยังไง
อย่างนี้ทดแทนเออยังไงอะครับ
ครับ ก็มีคุยโทรศัพท์มีให้กำลังใจกันอะไรอย่างเงี้ยตอนช่วงนี้น้องเขาก็ถ่ายละคร หนักพอสมควร
อืม อืม
โบชวนไปกองละครบ้างไหมคะ
โฉบโฉบไปไหมคะเออตรงนี้ดี
<laughs> ยังครับยังครับ
ยังเนาะ
เออ
ใช่
เออ
อย่าง
ผมว่ามันก็ต้องมีบ้างแหละเนาะนิดหน่อย
เออ
เออ
อืมคำไหนที่แบบกำลังใจสำคัญจากเขาทำให้เรามีแรงสู้ในการแบบทำงานในแต่ละวันครับ
โหนี่เตรียมมาจากบ้าน <laughs> ยาว
เออ
เออก็
อะไรไหม
เขาก็บอกว่าสู้ๆนะอะไรเงี้ยเขาเป็นกำลังใจให้นะคะ
อืม
โอ
อื
โอ้ย
้
ม
อย่างตอนนี้เหมือนแบบอยู่กันคนละช่องแล้วอะไรเงี้ยพี่มิกมันจะแบบอะไรยังไงไหมคู่เราการเจอกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะ
ครับผมอ๋อ
เออไม่ได้มีปัญหาเนาะ
ผมว่ามันไม่ได้มีปัญหาครับใช่มันอยู่ที่น่าจะเป็นความเข้าใจกันอะไรมากกว่าครับ
อืม อืม
เรามีข้อตกลงไหมว่าหนึ่งอาทิตย์เราต้องเจอกันกี่วันอย่างเงี้ยเพื่อแบบ
กี่วันกี่ครั้ง
อ๋อไม่มีครับไม่ขนาดนั้นใช่ครับถ้าว่างเมื่อไหร่ก็แบบก็เจอกัน
ว่างเมื่อไหร่ก็เจอเมื่อนั้น อืม
เราเข้าใจว่าบางทีเรื่องงานมันค่อนข้างสำคัญ
เออ
อืม
ครับผมใช่
อืม
อืมอยากใกล้ปลายปีแล้วมีแบบ plan ไหนที่แบบว่าเคลียร์คิวจะไปเที่ยวด้วยกันอีกไหม
อ๋อยังเลยครับยังเลยครับผมยังไม่ได้เคลียร์ขนาดนั้น
อืม เออ
เออ
โบมีบ่นๆไหมครับว่าอยากไปเที่ยวไหนเป็นพิเศษ
เราก็เห็นเขาอยากไปเที่ยวหลายที่นะ
เออ
เออ
<laughs> พี่มิกลาอยากชวนเขาไปไหนไหมครับผม
ได้ไหม
<laughs> ยังไม่รู้เลยครับผมต้องรอดูก่อน
อืม <laughs> โอเค
เออ โอเค
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่มิก